สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะมาสอนแล้วก็แนะนำทริคเล็กน้อยครับผมเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาผมมือถือผมชาร์จแบตเข้าผมแต่แบตไม่ขึ้นครับผมหรือแบตไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์อะไรเลยผมไม่ว่าจะเป็นที่เราชาร์จไปได้ประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ หรือเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เนาะมันก็แล้วแต่เครื่องครับผมและมันก็ค้างผมและมันไม่ขึ้นต่อไปเลยผมเราชาร์จทิ้งไว้นานเป็นวันเป็นชั่วโมงเป็นสามสิบนาทีก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ขึ้นอะไรเลยครับผมและก็บางปัญหาก็อาจจะขึ้นแต่ก็ขึ้นช้าอะไรประมาณนี้นะผมจะมาสอนวิธีแก้ปัญหาจบในคลิปนี้คลิปเดียวผมก็อย่าลืมที่จะติดตามรับชมรับฟังกันเลยผมไปกันเลย โอเคผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันก่อนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOS 2545 ผมคือสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทริคเล็กน้อยๆผมเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาชาร์จมือถือเข้าแต่แบตไม่เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ผมตามที่ผมได้อธิบายไปในชื่อคลิปหรือต้นคลิปเลยคือปัญหานี้ก็ผมเชื่อว่าคนที่เล่นมือถืออาจจะเจอพบเจอปัญหานี้มาหลายคนเนาะผมก็เคยพบเจอผมและผมก็หาวิธีแก้ไขด้วยตัวเองได้ผมอันนี้ผมขอบอกก่อนว่าวิธีที่ผมจะมานำเสนอและก็มาบอกท่านผู้ชมในวันนี้คือไม่ต้องพึ่งร้านซ่อมใดๆเลยทั้งสิ้นและก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆครับผมคืออุปกรณ์อยู่ใกล้ใกล้ตัวเรามากพูดง่ายๆคือมันแทบไม่ได้ใช้อุปกรณ์เลยผมจากประสบการณ์จริงของผมนะแต่สาเหตุที่ชาร์จแบตไม่ขึ้นหรือชาร์จแบตเข้าแต่ไม่ขึ้นอะไรนี่มันเป็นเพราะอะไรอันนี้ผมบอกสาเหตุให้ไม่ได้เนาะเพราะว่าผมไม่รู้เกี่ยวกับสาเหตุแต่ผมรู้วิธีการแก้ปัญหาผมว่าผมเรียนรู้และก็ลองผิดลองถูกมาด้วยตัวของผมเองวิธีแก้ปัญหาเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมวิธีแก้ปัญหาสำหรับที่ผมได้ทดลองมาครับผมอันดับแรกผมถ้าใครเจอปัญหานี้อยู่ไม่ว่าจะชาร์จเข้าอยู่ว่าผมชาร์จขึ้นอยู่แต่มันขึ้นได้ไปประมาณนิดเดียวหรือขึ้นได้ไปประมาณถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้บางคนก็อยู่ที่ ห้าสิบ สามสิบ แล้วมันก็ค้างไปเลยแบตก็ไม่ขึ้นต่อไปอะไรประมาณนี้เนาะมันก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่เครื่องครับผมบางคนก็เป็นไม่เหมือนกันครับผมแต่จะเป็นปัญหาเดียวกันคือชาร์จเข้าแต่แบตไม่ค่อยขึ้นนะผมบางครั้งก็ขึ้นช้าเกินไปผมแล้วผมจะมาบอกสาเหตุหลักๆก่อนนะผมสาเหตุหลักๆก็ผมให้ดูที่สายชาร์จก่อนนะผมถ้าเป็นสายชาร์จจากทุกอย่างยี่สิบครับผมไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จหรือหัวแปลงไฟอันนี้ผมไม่แนะนำครับผมถ้าจากร้านทุกอย่างยี่สิบครับผมมันชาร์จได้ก็จริงแต่ประสิทธิภาพมันไม่ค่อยมีครับผมมันทำให้โทรศัพท์เราเสียหายแล้วก็แบตเราเสียหายไปได้ด้วยผมหรือดีไม่ดีทำให้แบตเราเสื่อมไวด้วยผมทุกวันนี้ผมก็ไม่ใช้ผมผมเคยใช้แต่ก่อนผมใช้ในเครื่องนี้แล้วผมแบตซื้อใหม่ผมใช้ได้ไม่ถึงปีครับผมแบตเสื่อมแต่ทุกวันนี้ผมใช้แบบของแท้ไปเลยผมก็ใช้แบตมาประมาณ สองถึงสาม ปีก็ยังใช้งานได้ไม่มีเสื่อมอะไรครับผมให้ลองดูที่สายชาร์จก่อนผมและวิธีแก้ไขวิธีต่อมาผมให้อยู่ที่ตัวเราเองด้วยผมเราเล่นมือถือผมเราพยายามอย่าเล่นและชาร์จไปด้วยหรือพยายามพักผ่อนให้เวลามือถือบ้างครับผมไม่ใช่ว่า เล่นเล่นเสร็จแบตหมดแล้วก็ชาร์จชาร์จเสร็จก็มาเล่นอะไรประมาณนี้อย่างต่อเนื่องโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะผมจึงทำให้เกิดปัญหาแบตชาร์จไม่ค่อยเข้าชาร์จไม่ค่อยขึ้นอะไรประมาณนี้ และอีกสาเหตุหนึ่งของผมอาจจะอยู่ที่ก้นชาร์จนะผมก้นชาร์จเราต้องหมั่นทำความสะอาดด้วยผมบางครั้งมันอาจจะมีฝุ่นมีหยากไย่เข้าไปเกาะอะไรประมาณนี้เนาะก็ให้เช็คแต่ถ้าเราทำตามสาเหตุที่ผมบอกมาแล้วมันยังเป็นเหมือนเดิมล่ะทำยังไงผมข้อนี้เป็นข้อสำคัญที่ผมค้นค้นพบ ด้วยตัวเองเลยผมเออเป็นสาเหตุที่ผมค้นพบแล้วก็พิสูจน์ทดลองด้วยตัวเองผมไม่ได้ไปดูจากช่องไหนมาผมแล้วก็ไม่รู้ว่าช่องอื่นเคยแนะนำวิธีนี้หรือเปล่าหรือเขารู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคือถ้าเราชาร์จมือถือไปแล้วผมถ้ามันชาร์จขึ้นไปได้ของผมนี่มันจะชอบค้างประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมและมันก็จะไม่ขึ้นเลยชาร์จทิ้งไว้นานเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงมันก็ยังไม่ขึ้นนะผมก็ให้เราถอดสายชาร์จออกเลยผมไม่ต้องไปชาร์จมันเลยผมไม่ใช่ว่าผมพูดแนวกวนแนวตลกนะครับคือผมมีเหตุผลอยู่คือให้เราถอดออกและให้เรานำมือถือเรามาเล่นก่อนผมไม่ว่าจะเล่นด้วยการดู YouTube หรือเล่นเฟซเล่นอะไรตามที่เราอยากเล่นผมเล่นให้แบตมันลดลงมาอีกสักนิดก่อนนะผมและเราค่อยนำมือถือไปเสียบชาร์จใหม่ครับผมแบตมันก็จะขึ้นได้แล้วก็จะเต็มร้อยได้เลยผมอันนี้เป็นวิธีที่ผมทดลองด้วยตัวเองนะผมบางรุ่นอาจจะเป็นไม่เหมือนกันก็ไม่รู้นะก็ลองนำวิธีที่ผมแนะนำไปใช้กันดูก่อนผมอย่าเพิ่งไปตัดสินใจด้วยการโอ้มันน่าจะพังน่าจะเป็นที่ตูดชาร์จน่าจะเป็นที่สายชาร์จแล้วก็เข้าร้านเลยมันจะทำให้เราเสียเงินนะผมเราลองทำด้วยตัวเราเองก่อนผมถ้ามันไม่ได้จริงๆแบบสุดความสามารถสุดวิธีแล้วเราค่อยไปพึ่งร้านนะผมเราลองทำสูตรเล็กๆน้อยๆที่ผมได้แนะนำไปก่อนผมรับรองว่าไม่เสียหายอะไรแน่นอนนะผมลองทำไปก่อนนะผมถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ค่อยเข้าร้านอย่างที่ผมว่าผมแต่ที่แน่ๆผมทำนี้มันก็ได้นะผมสำหรับเครื่องของผมนะของผมเป็นรุ่น Samsung เจ สอง Prime นะผมอาจจะเก่าหน่อยนะเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ประหยัดมากผมเครื่องที่ถ่ายก็จะเป็น vivo ครับผมก็ทันสมัยมาหน่อยแต่ผมเอาเครื่องนี้มาสาธิตมาถ่ายให้ดูกันนะผมก็จะประมาณนี้ผมวิธีแก้ปัญหาก็มีง่ายๆเนาะไม่ยากครับผมคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะผมถ้าใครมีข้อสงสัยหรือทำได้อะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผมคือสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็ตามที่บอกไปผมก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วผมมาสั้นๆไม่มีหลักการอะไรมากมายเป็นเทคนิคเล็กน้อยที่ผมได้เรียนรู้แล้วก็ทดลองมาด้วยตนเองด้วยผมก็ลองนำไปใช้ดูผมได้ไม่ได้ค่อยว่ากันทีหลังเนาะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากับท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ผมขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมบ๊ายบาย